ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่รอดได้นานแค่ไหน ผมควรจะตายไปแล้วสิ ทำไมกัน ทำไมผมยังไม่ตาย
โอ้
ฮึ
โอ้นั่นเจ้านี่เอง
นั่นแกเป็นใครนะ เอาล่ะ ในขณะนี้เนี่ย เราใกล้ถึงที่หมายแล้วนะ เตรียมพร้อมเอาไว้ล่ะ โอเคครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราถึงที่หมายแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ที่ทางการเขาให้มาล่ะ เอาไว้ใช้ป้องกันตัว รับทราบครับ ในกล่องนั้นมันก็จะมีของอะไรหลายอย่างมากมายที่เอาไว้ป้องกันตัวนะ เก็บแล้วใช้มันให้ดีๆอ่ะเพราะว่าถ้าแกเนี่ยไม่ระวังตัว บางทีแกซีมองเลยก็ได้ โอเคครับ แล้วเราจะลงไปยังไงล่ะ อ๋อ เดี๋ยวฉันจะหย่อนเชือกลงไปให้ แล้วแกก็กระโดดลงไปเลยนะ โอเคนะ กระโดดลงไปได้เลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วกระโดดลงไปเลย ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น แล้วก็ระวังตัวด้วยล่ะ ขอให้โชคดี เอาล่ะ ฉันขอเตือนอะไรแกหน่อยนะ ระวังตัวด้วยล่ะ เพราะว่าแถวเนี้ยมีซอมบี้เยอะ แล้วก็มีพวกภูตผีปีศาจมากมาย ฉันให้ดาบไม้กางเขนกับแกนะ เพื่อจะเอาไปขับไล่ปีศาจพวกนั้น มันจะได้หนีไปแล้วก็อาจจะไปที่อื่นที่มันไปสู่สุคติได้นะ ระวังตัวด้วยล่ะ ซอมบี้เยอะมาก รับทราบครับท่าน โอ้ ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะเป็นป่าใบไม้สีฟ้านะเนี่ย เอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ เออ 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 ยิงมัน ยิงมัน โอ้ย ซอมบี้เยอะมาก เออ เออไอ้ซอมบี้หมอ โอ้ my god เฮ้ย หมาติดเชื้อ โอ้ยที่มันติดเชื้อมั่วซั่วกันไปหมดเลยแล้วจะทำยังไงกับที่นี่ดีอะไรเนี่ย คิดว่ามันต้องมี เอ้ย ตัวอะไรกันเนี่ย เออ เออ เอาลูกตะกั่วไป โอเค มันตายละ เฮ้ย เอ้ย นั่นอะไรนะ ลองเดินไปดูหน่อยสิมันอาจจะเป็นบ้านอะไรก็ได้ เฮ้ยซอมบี้หมอยิงมันจะมี100 นัดนะเว้ย โอเค โอ้ย ตายเถอะ ไป ไปกัน ไปดูสิมันมีอะไรหรือเปล่า โอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ย กระสุนหมด ให้ตายเถอะ เออรีกระสุนใหม่ก่อน โอเค เรียบร้อย ดูสิในกล่องนี้ไม่มีอะไร อะไรเนี่ย สมุดจดบันทึกเล่มล่าสุด โดยจอห์นแจ็คสัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไปหาดูสิ
ถ้าคุณได้พบสมุดเล่มนี้แสดงว่าพวกเราได้ออกมาจากที่นี่แล้ว ในวันที่1เดือน3ปี 1989 ผมกับภรรยาและลูกๆก็ได้มาพักที่บ้านตากอากาศในป่าแห่งหนึ่งซึ่งเพื่อหลบหนีความวุ่นวายจากเมือง พวกเราก็ได้เช่าบ้านหลังนั้นมา แล้วพวกผมก็ต้องแปลกใจว่าลักษณะของบ้านนั้นมันเหมือนห้องเก็บของเอามากๆเลย วันนี้ผมจะออกไปตกปลาผมเลยฝากกับภรรยาไว้ว่า ดูแลลูกด้วย ผมก็เลยเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะไปตกปลากะว่าจะเอาตัวใหญ่ๆเพราะว่าผมนั้นอยากจะกินทั้งครอบครัว ผมก็เลยเดินไปที่แม่น้ำแต่ผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังแอบจับตามองผมอยู่ตลอดเวลา นี่มันไม่ใช่เลยแล้วเนี่ย ในวันที่ 3 เดือน 3 ปี 1989 ในตอนดึกผมกับภรรยาก็เลยชวนลูกๆของผมมาตั้งแคมป์ พอตั้งแคมป์อะไรกันเสร็จแล้ว ผมก็เริ่มเล่าเรื่องให้ครอบครัวฟัง พอทำอะไรกันเสร็จแล้วผมก็รีบเข้านอน วันที่ 10 เดือน 3 ปี 1989 ผมเริ่มเจออะไรที่มันแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่ภรรยาผมไปเดินเข้าป่าคนเดียว มักจะมีรอยกัดแปลกๆแปลกๆอยู่เสมอ แต่เธอก็ตอบกลับผมไปว่ามันก็แค่เป็นรอยกัดหมาป่า แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันเป็นรอยกัดของหมาป่าเลยสัก ในวันที่ 5 เดือน 4 ปี 1989 ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่กับภรรยาของผมแล้ว ในป่าแห่งนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆ และในป่าแห่งนี้มันมีซอมบี้เป็นจำนวนมาก และผมไม่น่ารอดแล้วแน่ๆ by จอห์นแจ็คสัน
โอ้ my god ชีวิตของเขามาอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ โดยโดนซอมบี้ กัดขาภรรยาของเขาเหรอเนี่ย เอ้ยซอมบี้พวกนี้ไม่ไหวจริงๆ โอเคฉันต้องรีบปราบไอ้พวกนี้ให้หมด เร็วๆที่สุด เอ้ยฉันต้องห้ามโดนกัดอะไรวะนะโอเคสมุดเล่มนี้อาจจะเป็นหลักฐานชั้นดีที่เราน่าจะ จัดการเลยได้บ้างอะ โอเคกระโดดลงไป โอ้ my god เอ้ยน่าขนลุกจริงๆ เฮ้ย นั่นบ้านอะไรน่ะ เฮ้ย บ้านใครน่ะไหนลองเข้าไปดูซิอาจจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ก็ได้เราได้ช่วยเขาว่าเขาทัน เออ เฮ้ย ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมเฮ้ยอะไรควันควันเฮ้ยนี่มัน spawner นี่หว่า ขุดขุดขุด ขุดขุดเฮ้ยขุดไม่ได้ ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละเฮ้ย เอ้าเจ้าของบ้านเหรอเนี่ยโอ้ยขอโทษครับ เฮ้ยเอ้าเจ้าของบ้านอีกคนนึงอุ้ย โอ้ยนี่มันไม่ใช่เจ้าของบ้านแล้วแกยึดบ้านเขาเลยนี่หว่าเออไอ้เจ๊นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรเออ โอ้ย my god เอ้ยเอ้ยไอ้นี่นี่เอาตกใจเลยมา jump scare ฉัน เออ ตาย โอ้แล้วทางขึ้นมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่โอเคฉันเห็นละ ขึ้นไปดูหน่อยสิเอ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ มีกล่องด้วย ไปดูหน่อยสิ มีชุดหนังมีสมุดบันทึกมีมีดอิโต้แล้วก็หมวก ให้ดูสิสมุดบันทึกนี่เขียนว่าอะไร
พวกเราไม่อยากตาย
ดูเหมือนว่าสมุดเล่มนี้จะเป็นการจดเอาไว้แบบเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตที่อยู่ในนี้แล้วก็อาจจะติดเชื้อไปแล้วก็ได้ ก็ได้ เนื้อที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน โบสถ์เหรอ เอ้ยมีโบสถ์อยู่แถวนี้ด้วย เอ้ยเราไปขอขมาอะไรหน่อยก็เอ้ย ไปเอ้ย ไปเออฉันจะไปทางไหนดีเนี่ยโอ้ my god อึบเอ้ย เอ้ยจึ๊บโอ้ยไงเข้าทางนี้โอ้ยติดใหญ่ เฮ้ยมีทางขึ้นด้วยแฮะ เอ้าสวัสดีครับผี เดี๋ยวนี่มันโบสถ์นะคุณเข้ามาได้ไงครับนี่เนี่ยตายเลยเอาลูกตะกั่วไป ลูกตะกั่วลงยันพิเศษ ขึ้นไปดูหน่อยดีกว่ามีอะไรหรือเปล่าโอ้ย เออติดใหญ่ โอ้ยติดใหญ่ช่วยด้วยอืดโอเค เนี่ยอ๋อเตียงนอนเฮ้ย อาหารนี่ว่า จะนอนน่าจะเป็นที่นอนผู้รอดชีวิตแน่เลย เราจะนอนขออนุญาตนอนก่อนนะครับ เฮ้ย โอเค ตื่นเช้า อาหารนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ก็ ไม่รู้สิ เอ้ย มีชั้นนึงด้วยเหรอ เฮ้ยไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เอาอีกว่า เอาป้ายปักเอาไว้ลกของ ดูสิ มีอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่าไม่มีอะไรเลยโอ้เสียดายจัง ฮัลโหลครับ ฮัลโหลวันนี้แกเป็นไงบ้าง สบายดีครับ โอเคขอยังชั่วหน่อยพอดีว่าฉันอยากจะถามแกหน่อยอะว่าแกเจอบ้าน เก็บโรงเก็บของ อ๋อเจอแล้วครับแล้วทำไมล่ะครับ ถ้าแกเจอสมุดเล่มนั้นน่ะให้รีบกลับมาที่เฮลิคอปเตอร์ด่วนว่าตอนเนี้ยเราทำภารกิจสำเร็จแล้วอ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับ รีบๆมาล่ะเพราะฉันรอแกอยู่ Oh my god ซอมบี้ใส่ชุด Netherite Oh my god มันพัฒนาชุดก่อนนี้มาจากไหนเนี่ย ตายเถอะแก ตายเถอะ โอเค มันพังประตูเข้ามา รีบวิ่งก่อนดีกว่า โอ้ยรีบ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 เดี๋ยวนี้เลย รีบเดี๋ยวนี้เลย Oh my god รีบมาเร็วเข้า ก่อนที่ฉันจะหนีแกก่อนนะ โอเคครับ ผมรับทราบแล้วครับอย่าเพิ่งหนีผมนะครับ ผมว่าต้องวิ่งไปอยู่ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันเห็นแกแล้ว รีบขึ้นมาบนเชือกเร็ว ก่อนที่พวกซอมบี้พวกนั้นจะตามแกขึ้นมาด้วย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมTNT มาอยู่รอบตัวฉันหมดเลย ไม่อ้า เฮ้ยไม่นะ เกิดอะไรขึ้น กัปตัน ไม่นะกัปตัน ใครทำกัปตันเนี่ย ไม่ แล้วผมจะกลับบ้านยังไง เออ ใครทำกัปตันเนี่ย ไม่ เออ ไม่นะ กัปตัน เออไม่
แล้วเจอกันใหม่ ไม่ช้า
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องของผม ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำ EP 2 เนาะบ๊ายบายครับ